ครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้อง มาแต่งกิ่งมะขามกัน แต่งยังไงจะให้มะขามโตไว และเป็นพุ่มได้สวยงาม ติดผลไว ไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับมะขามตอนกิ่ง เสริมรากพร้อมแล้ว แต่เราจะแต่งยังไงให้มันได้ทรง ตอนนี้มันยังเป็นพุ่ม กิ่งไม่สวย เราจะแต่งแบบไหน อุปกรณ์ก็มี กรรไกรครับ เราก็จะไปเลือกกิ่ง ที่ไม่สวยก่อน อย่างเช่น กิ่งล่างอย่างนี้ เอาออก ดูทรงที่ว่ามันเป็นแขนงเล็กๆเนี่ย ให้ตรงกลางมันมีอยู่ 2-3 กิ่งแขนงเล็กเราแต่งทิ้งไปเลย แขนงต่ำตัวนี้ก็ทิ้งไปเลย มันจะได้ไม่ดึงน้ำเลี้ยง แขนงซอยล่างอย่างนี้ แขนงเอาออก ให้มันบานๆแต่ละกิ่งดูแต่อายุมัน เราก็จะแต่งไปเรื่อยนี่ก็จะเริ่มได้ทรง เนี่ย ทรงมันเราจะให้มันออกบานๆเวลากิ่งมันโน้มลงมันก็จะได้ เอียง กิ่ง ที่ไม่ต้องการเอาออก เพราะว่ามะขามมันกำลังจะโตขึ้นไปกิ่งต่ำเราเอาทิ้ง เพราะว่ามะขามมันจะขึ้นไปอย่างนี้ประมาณอีกเมตร หรือ2 เมตรถึงจะติดฝัก แล้วก็เอาออกไปเลย เนี่ย แค่นี้เราก็ได้ทรงละอันนี้มะขาม ปีหนึ่ง ทรงที่เราต้องการ
Go!
แต่ต้นนี้ผมก็เสริมรากไปแล้ว เราก็จะได้ลักษณะนี้ แบนออกเหมือนพุ่มดอกเห็ด ให้มันแบนเหมือนพุ่มดอกเห็ดนะครับมันจะได้ไม่ชี้โดชี้เดขึ้นไปให้มันแบนออกข้างสองฝั่ง รอบด้านนะครับเวลาเก็บฝักมันจะได้ เนี่ยครับก็ดูทรงพุ่มแต่ละต้นที่ผมแต่งไปแล้ว มันก็จะได้ กิ่ง ที่แบนออก แล้วก็เก็บฝักง่าย ให้มันโป่ง โป่งแล้วคราวนี้น้ำเลี้ยงมันจะไปกิ่งที่เราต้องการให้ติดฝัก มันก็จะได้ฝักใหญ่ขึ้น ฝักดี การแต่งของเราอ่ะเราจะเลี้ยง จากกิ่งนี้ เลี้ยงไว้ เลี้ยงให้มันแบนออก กิ่งไหนที่มันชี้เข้าในอย่างนี้เราก็ตัดทิ้ง อย่างนี้ก็ตัดทิ้งได้นะครับ ให้มันโป่งให้มันโป่งข้างใน กิ่งอย่างนี้ เราก็ตัดได้ ตัดทิ้งไปเลย ให้มันโป่งไว้ เนี่ย แหนงเล็กสดอย่างนี้เราก็เอาออก เอาออกไปเลย นี่ก็ติดฝักแล้วเนี่ยกิ่งที่เราต้องการอันนี้มะขาม2 ปีครับ เราจะเลี้ยงเฉพาะกิ่งที่เราต้องการอย่างกิ่งนี้ ที่มันจะแบนขึ้นมา แหนงที่เราไม่ต้องการแล้วก็เอาออก เอาออกเดี๋ยวต่อไปมันก็จะ ขยายกิ่งใหญ่ขึ้นเป็นทรงพุ่ม กิ่งที่ชี้เข้าในอย่างนี้ แขนงมันเอาออก เนี่ยมันจะไม่สวย เอาออกไปเลยให้มันโป่ง มันก็จะโป่ง โป่งแล้วคราวนี้เราจะได้มะขามฝักใหญ่ขึ้น แต่ละกิ่ง เพราะน้ำเลี้ยงมันไปเลี้ยงเฉพาะกิ่งที่เราต้องการให้ และการเก็บของมันมันก็จะแบนเหมือนดอกเห็ดเก็บง่าย มันจะโน้มลงมา ดูต้นใหญ่ที่ผมแต่งไว้เป็นพุ่มเหมือนดอกเห็ด เวลาติดฝักมันก็จะโน้มลงโน้มลงมันจะไม่สูงขึ้นไป เวลาเก็บแล้วก็เก็บง่าย อันนี้มะขามโบราณแต่มันเป็นมะขามฝัก ของผม จะเลี้ยงไว้เฉพาะกิ่งที่ต้องการเท่านั้น กิ่งที่เราไม่ต้องการ เราก็ค่อยๆทยอยเอาออกไปเรื่อย เนี่ย ดูลำต้น ขึ้นมา ติดฝักแล้วเนี่ย2 ปี ต้นนี้ติด เยอะเลย มะขามฝักใหญ่ แต่ผมเอาออกก่อน ต้นนี้ก็เริ่มติดแล้วครับ แต่งที่เราฝักที่เราต้องการ 2 ปีฝักเบ้อเร่อ เทียบกับมือ นี่ยังไม่โตนะครับเนี่ย ผมก็จะแต่งกิ่งที่เลี้ยงไว้กิ่งนี้เดี๋ยวก็เอาออก ดูฝักมัน มันก็จะได้ทรงที่เรา ต้องการ ฝักใหญ่ขึ้น ติดผล เนี่ยครับ ดูแต่งไว้ มันจะแบน แบนแล้วเราก็จะเก็บง่าย มันจะไม่สูง ทำให้เราเก็บ ง่ายขึ้น กิ่งมันจะโน้มลงมา นี่ก็ถือว่าใช้ได้ นี่กำลังเริ่มโตนี่ ดูกิ่งที่มันโน้มลงมา แต่ละกิ่ง ทำให้เรา ง่ายต่อการเก็บ ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องสนใจ ก็เปิดดูกันได้ ถ้าชอบใจก็กดติดตามผมนะครับ ขอบคุณครับ